คาบุกิฟิล์ม ครั้งแรกในการสร้างหนังจากเกม รวมความแปลกใหม่หลายรูปแบบ การฆ่า ความรัก และมหาอำนาจ Cash Up คิวมหาอำนาจ มารจันทรา ความมืดไร้แสงสว่าง ตะวันจันทรา แสงแห่งสุริยันผู้ไม่ท้อถอย ผสมรวมเป็นหนึ่ง 9Yin ศึกชิงมหาอำนาจ เร็วๆนี้